แลกเงินพี่น้องใบพันบาทเนาะก่อนก่อนซื้อของก็แลกเงินก่อนพี่น้อง เอาเงินบาทมาแลกเงินกีบเนาะบ่ฮู้ว่าเรทปัจจุบันนี้มันเท่าไหร่เนาะสำหรับในเงินบาทแล้วก็เอามาแลกเป็นเงินกีบของลาว สินค้าส่วนหลายก็สิมาจากประเทศไทยทั้งนั้นพี่น้องตามตลาดนัดทั่วไปเนาะอยู่ลาว เท่าไหร่เฮ้ยหกแสนเท่าไหร่เดือนนี้
หกแสนสี่สิบห้า
หนึ่งพันบาทหกแสนสี่สิบห้าพันกีบ
เอาเสีย
หนึ่งพันบาทพี่น้องมึงสองแสนสามแสน
ได้เด้อ
สี่แสน
ก็ไปค้างไว้ก่อน
หกแสนสี่สิบห้า
ห้าสิบห้า
ก็บ่ <laughs> ป่ะ
มันที่ร้ายพี่คะ
มันหลายแต่ตัวเลขแล้ว มันหลายแต่ตัวเลขนี่พี่น้องหกแสนเนาะแต่ว่าเราไปซื้อมันก็มีค่ามันก็เท่ากันแม่นบ่ล่ะเพราะว่าข้าวของมันก็แพงสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบิดคำสิเว้าบ่าวลาวเนาะมื้อนี้เราก็อยู่ในหมู่บ้านเราพี่น้องพอดีเราก็สิไปตลาดเช้าเนาะตลาดนัดในหมู่บ้านมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศในตลาดนำกันเนาะไปกันเลยพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์พี่น้องก็มีตลาดเนาะตลาดเช้าทุกวันเสาร์สิมาลงในหมู่บ้านเด้มาแต่เช้าๆพี่น้องบรรยากาศในหมู่บ้านพี่น้องไปเดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศไอ้อยู่ที่ตลาดพู้นแหล้วพี่น้องไปพ้อกันอยู่ตลาดเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราสิเข้าไปเลาะซื้อของเนาะมื้อนี้ก็สิแลกเงินพี่น้องใบพันบาทเนาะบ่ฮู้ว่าเรทปัจจุบันนี้เท่าใดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปบรรยากาศอยู่ในตลาดเนาะมื้อนี้ก็มาเลาะตลาดคือเก่าพี่น้องตลาดวันเสาร์เนาะตามชนบทในหมู่บ้านเราโอ้คนกำลังแบบว่าเริ่มมาซื้อของหลายพี่น้องแป้งยังซื้อมามาเกี่ยงมื้อนี้เราก็สิไปแลกเงินเนาะบ่ฮู้ว่าเรทเงินเท่าใดเนาะล่าสุดเพราะว่าเราก็บ่ได้แลกแบบว่าไปนานแล้วพี่น้องบ่ได้แลกเงินเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าพันบาทนี่สิได้จักกีบเงินลาวเนาะคนกำลังเริ่มมาหลายขนาดพี่น้องมื้อนี้ตลาดในหมู่บ้านเนาะโอ้ยแต่ละคนเนาะเป็นกลุ่มเป็นพวง <laughs> คนจับจ่ายใช้สอยหลายขนาดพี่น้องเอ้ยแต่ละคนเนาะโอ้มีแต่เอ่อเตอ
เอาไปขายก่อนยังเหลืออันเดียว
<laughs> แล้วสิกะสิมาแลกเงินก่อนก่อนซื้อของกะแลกเงินก่อนพี่น้องเอาเงินบาทมาแลกเงินกีบเนาะบ่ฮู้ว่าเรทปัจจุบันนี้มันเท่าไหร่เนาะสำหรับในเงินบาทแล้วก็เอามาแลกเป็นเงิน กีบของลาว จะพาพี่น้องมาเบิ่ง ของที่เขาเจ้าขายสินค้าส่วนหลายก็สิมาจาก ประเทศไทยทั้งนั้นพี่น้องตามตลาดนัด ทั่วไปเนาะอยู่ลาว หกแสนเท่าไหร่เดือนนี้
หกแสนสี่สิบห้า
หนึ่งพันบาท หกแสนสี่สิบห้าพันกีบ
เอาเสีย กระแลมขึ้นได้วะ เรียกกระแดมก็มีไหมครับสิบพันกระแดม
นับ หนึ่งพันบาทพี่น้องมึง สองแสน สามแสน
ได้
สี่แสน
ก็ไปค้างไว้ก่อนบ่
หกแสนสี่สิบห้า
ห้าสิบห้า
ครบบ่ <laughs> ป่ะ
มันที่ร้ายพี่คะ
มันหลายแต่ตัวเลขแล้ว มันหลายแต่ตัวเลขนี่พี่น้องหกแสนเนาะ แต่ว่าเขาไปซื้อมันก็มีค่ามันก็เท่ากันแม่นบ่ล่ะเพราะว่าข้าวของมันก็แพง เดี๋ยวสิ พาพี่น้องเลาะเบิ่ง
น้อย ใส่ตีนไว้ว่า
เออเพราะว่าปุ่มเป็นปุ่มเป็นพวงแท้ ร้านเคียงหมู อ๋อตัวใหญ่อ้วนขายปลาเนี่ยเฮ้ย ฮะ ไข่หมดแดงวันนี้ ยายไข่หมดแดงเจ้านะ
มะเขือดิ
สวยเทเลอ อ๋อ มะเขือ มาพี่น้องเบิ่งไข่หมดแดงนี่ ถ้วยละ ถ้วยละสิบพันถ้วยละยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย ไข่หมดแดงเนาะไข่หมดแดงนี่เป็นแบบว่า หายากพี่น้องเพื่อสิได้เนาะ หายาก <laughs> หากินยากเลยไข่หมดแดง <laughs> โลเท่าไหร่ก็ปลา โลหกสิบพัน
ขาย
อ๋อ คนหลายขนาดพี่น้อง เบิ่งคนหลายขนาด กำขายของ
ยุดอันใส่พูด ยุดจะก่อนให้
คนมาหลายพี่น้อง
เขาว่าย่านบ่ฮอด
ข้าวต้มขนมก็ส่วนหลายก็สิมา จากประเทศไทย เบิ่งพาพี่น้องเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดขนม
ลูกเอ็กก็บ่อยู่
ขายดีบ่อ้าย
อืม
พอได้ขาย
ขายอยู่
อ๋อ
ครับนั่นแม่น เยียบ พอได้ขายอยู่
อันเท่าไหร่นี่
อันละสิบพันกีบ
อันละสิบอันละยี่สิบบาทพี่น้องถ้าเป็นเงินไทยเงินลาวก็สิบพันกีบโอ้หอมเนาะแต่พอเด็กน้อยยังมากิน เนยนะนะ
โดย
อ๋อ ไปขอบใจได้ ป้าโธ่มนุษย์เมียหายเลยพี่น้องเอ้ยเขาว่ามาเลาะตลาดนี่แบบไวขนาดโอ้ ฮอดพูดแล้ว
พูดหนึ่ง
ได้แล้วของอ่ะ
เอาไข่ปิ้งให้นะ
อ่า
ต้มแล้วก็แจ่วเพี้ย แจ่วเพี้ยมันขม
โลเท่าไหร่
โลหกสิบ
โลละหกสิบพัน
สามสิบพันหลัก
อืม ลูกชิ้นใส่กรอก สไลด์ก็เป็นของไทยเบิดพี่น้อง
งาม
วีเท่าไหร่ได้กล้วย
สิบห้าพัน
โอ้งามเลยเนาะ
เออ
แล้วมันขายไว้ว่าแต่
เออยังบ่ได้ขายยังบ่เบิดขายผิดดิ
เอองามเลยเนาะ
เอองาม
ผักกะลี ขายยังไม่เท่า
ขายผักขายหญ้าขายมะกอกหลายอย่าง
เอออู้แม่ค้านี่ไปทุกตลาดเลยเนาะ ขายมะกอก โอ้ร้านน่ะขายยังกระดอกกระเดียใช่นะ
ท่านบ่ได้ว่าแต่ว่าบ่ได้ว่า
ขายครีมพี่น้องร้านนี้ขายดีขนาดนี้ ลูกค้าเต็มเลย
ใส่
อ่ะพี่น้องตลาดก็มีสำนีเนาะตลาดน้อยๆเฮาก็สิ เราออกจากตลาดแล้ว นั่นนี่ชื่อหยัง
อยากกินกระต้ม
เอ้ยมาแต่เช้าอีหลี เอ้าพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิเราออกแล้วเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายที่เสียสละเวลาเขามาเบิ่งมาชมพี่น้อง อันนี้ก็บรรยากาศอยู่ในตลาดเนาะ พอกันคลิปหน้าพี่น้องสิกลับแล้วก็เป็นตลาดน้อยๆเนาะ พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสวัสดีครับผม